เหมือนจะแพงนิดๆหรือเปล่าคะ
แพงครับโลละ150 บาท โลนึงอ่ะ นี่คือสะเดาพันทวายขาวผ่องนะครับผมปลูกไว้ปีนี้เป็นปีที่3ผลผลิตกำลัง ออกเลย ซึ่งตอนนี้มันเป็นเดือน มกราคม ธรรมดาแล้วสะเดาแปลงนี้จะเริ่มต้นให้ผลผลิตตั้งแต่เดือนกันยายน แล้วเป็นสะเดานอกฤดู ราคาค่อนข้างจะดีนะครับปีนี้ก็ราคาเริ่มต้นที่100 ถึง 150 บาทนะครับสำหรับดอกสะเดาสด เราก็จำหน่ายให้กับแม่ค้าในตลาดนัด แล้วก็จะมี บริษัทใหญ่ที่เขาติดต่อมาซึ่งอันนั้นเราต้องรวมกลุ่มกันส่งนะครับเพราะเขาต้องการปริมาณที่มากพอสมควร สะเดานี่มันจะดีอย่างหนึ่งคือ มันเป็นพืชที่ไม่เคยจะมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวน เขาบอกว่า ดินในแปลงของเรา พื้นที่ตรงไหนดินมันเลวที่สุดให้เอาสะเดาไปปลูกนะครับ มันจะออกยอดอ่อนแม้กระทั่งแล้งๆมันก็จะออกยอดอ่อนนะครับแล้วถึงเวลามันก็จะติดดอกออกผลให้เราแล้วราคามันค่อนข้างจะดีครับสำหรับขาวผ่อง มันเป็นสะเดาทวายไม่ขมจัดนะครับแล้วก็ไม่เหมือนสะเดามันถ้าสะเดามันมันก็จะไม่ขมมาก บางคนก็ไม่ชอบนะครับแต่สะเดาขาวผ่องจะเป็นที่นิยมและที่สำคัญคือมันออกนอกฤดู สะเดาปีจะออกประมาณ มกรากุมภา แต่สะเดาทวายขาวผ่องมันจะออกกันยานะครับตอนนั้นตลาดไม่มีมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเราจะขายอยู่ประมาณ4 เดือนธรรมดาแล้วสะเดานี่เราจะเก็บวันเว้น2 วันนะครับ แล้วสะเดา พอเราเก็บเสร็จเราจะตัดยอดแต่งกิ่งมันนะครับแขนงมันจะออก แล้วปีต่อไปมันก็จะยิ่งเพิ่มปริมาณขึ้น และทางที่ดีถ้าเราโน้มกิ่งลงได้นะครับตามแขนงใบมันเนี่ยมันจะขึ้นช่อดอก แทบทั้งนั้นเลยนะครับเก็บกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับ สะเดานั้นเป็นพืชสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับแล้วเป็นพืช ชนิดเดียวเดียวมั้งที่ไม่เคยได้ฉีดยาฆ่าแมลง ครับเพราะมันจะมีสารกันแมลงในตัวมันเองนะครับ สิ้นเมษาไปแล้วก็จะเริ่มลงดินปลูกแล้วก็จะอาจจะรดน้ำครั้งสองครั้งให้มันติดพอมันติดเสร็จแล้วถึงจะร้อนขนาดไหนมันก็จะอยู่ได้นะครับสะเดา มันเป็นพืชทนแล้ง แล้วพอในฤดูฝนมันก็จะเจริญเติบโตของมันตามปกติไปนะครับเพิ่งเจริญได้ดีแล้วเราก็ มาตัดยอดแต่งกิ่งเอาทำทรงพุ่มเอานะครับถ้าเราปล่อยมันไป ถ้าปลูกชิดๆมันก็จะเลื้อยขึ้นไป ยอดมันก็จะน้อยเราก็ต้องตัด อย่างสมมติว่าเราเก็บดอกเนี่ยบางทีมัน ออกดอกที่ยอดที่ช่อแล้วก็ตัด รอยตัดมันจะแตกแขนงเพิ่มขึ้นปริมาณของ แขนงกิ่งมันก็จะเยอะขึ้น ปีต่อไปดอกมันก็จะเพิ่มปริมาณตามจำนวนยอดแขนง ของผมเนี่ยผมปลูกระยะชิดนะครับ3 เมตร ระยะต้น3 เมตรระยะห่างระหว่างร่องแถวนี่6 เมตรนะครับ สามารถที่เราเดินเข้าทำงานได้สะดวกนะครับ แล้ว ผมจะจำกัดความสูงอยู่ประมาณ2 เมตร2 เมตร 50เพราะถ้ามันสูงมากมันจะยุ่งยากกับการเก็บผลผลิต แล้วการปลูกสะเดา มันไม่ต้องไปบำรุงรักษาอะไรมากมายนะครับปุ๋ยก็แทบจะไม่ต้องใส่ เพราะสะเดาเนี่ยยิ่งแล้งเท่าไหร่มันยิ่งออกดอกดีเท่านั้นนะครับถ้าไปบำรุงมันมากๆมันก็บ้าใบมันก็จะเป็นสะเดาพันธุ์ดูใบ ก็ไม่สามารถจะมีดอกมีผลให้เรานะครับ ก็จะบำรุงบ้างตอนต้นฝนนะครับของผมเนี่ยต้นฝนจะบำรุงให้ต้นมันสมบูรณ์หลังจากนั้น พอใบเริ่มจะเหลืองใบเริ่มเป็นเพชร มันก็จะเริ่มร่วงแล้วก็จะออกดอกแล้วครับพอออกดอกพอเราเริ่มตัดดอกขาย พอยิ่งตัดเท่าไหร่มันก็ยิ่งแตกนะครับและสะเดา เป็นพืชที่ ทั่วไปนิยมนะครับไม่เฉพาะเฉพาะอีสานเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพ คนอีสานบ้านเราก็มาอยู่กันเยอะนะครับก็ขายดิบขายดีนะครับแล้วตอนนี้กำลังพัฒนา สู่การส่งออกนะครับจะมีพ่อค้าเขาเริ่มส่งออกเพราะว่ามี คนไทยเราไปมีครอบครัวอยู่ที่ต่างประเทศเขาก็ขาดแคลนตรงนี้ ซึ่งของผมเองก็กำลังทำคือเอาสะเดาไปลวกแล้วก็อบแห้งในพาราโบลา นะครับ รอว่าสะเดาหมด จากท้องตลาดเมื่อไหร่ หรือว่าหมดจากแปลงปลูกเมื่อไหร่ผมอาจจะเอาสะเดาอบแห้งของผมบรรจุ ลงถุงวางจำหน่ายดูทดสอบตลาดนะครับ